ขุดเนาะ อะไรมาขุดดีเนาะนี่เนาะ จะลากไปไหน จะลากไปไหนลูก ลากไปไหนครับ ไหน จะลากไปไหน ทำดีๆ นะ เดี๋ยวมันจะพังนะ ลากไปไหนนุ่น นุ่น นุ่น จะลากไปไหนแล้ว ลากได้เปล่า หนักไหม ลองดูสิ
หนักจังเลยแม่
โอ้
หนักจังเลยแม่
ลองดู ลองดู ทำได้ไหมเนาะ จะทำได้ไหมเนาะนี่เนาะ ลองดูสิครับผม ทำได้เปล่า
น่าเชื่อไหมแม่
ครับ มันก็ทำได้อยู่ มีตังเก่งอยู่
พังนะแม่
ไม่พังหรอก เล่นได้อยู่ เดี๋ยวแม่ทำให้
ก็มันหล่นนะแม่
ได้ไหมลูก ได้ไหม
ก็ที่มันหล่นนะแม่
เดี๋ยวแม่ทำให้แป๊บนึง